สวัสดีครับช่องรถไฟไทย วันนี้ พาเพื่อนๆมาชม ปรับแบบนะครับ แถวแถว แม่กา แม่กาแม่กาหลวง เบอร์สิบเก้า ตรงนี้ก็เริ่มเคลียร์ เคลียร์ถนนแล้วนะครับ จะวาง คานต่อไป ครับก็เริ่ม เครื่องจักรใหญ่ก็เริ่มเข้ามาแล้วนะครับมา เคลียร์ลิงถนน อัดบด เครนตัวใหญ่สองตัว หลายร้อยตันครับ ต้องมายืนแล้วก็ ดึงแขวน เดอร์ไป คานขึ้นไป เบอร์สิบเก้านะครับ เช้าสบายสบายฝนตกทั้งคืนนะครับเละ รถขนแบบมาละ แอบหน่อย ตอนนี้กำลัง อัดบดถนนอยู่นะครับ เพื่อที่จะ ให้เครนใหญ่สองตัวมายืน บรรยากาศเช้าๆนะครับแถวแถว แม่กาแถวแถววัดห้วยเคียน สคริปต์เช้าๆช่างเว ยิงไปโน่นละนะครับเบอร์สิบเก้า เครนยืนอยู่นะครับเบอร์สิบเก้าที่มีคนเสื้อเหลืองๆอยู่บนยอด เราอยู่กันที่ อาร์ บี หนึ่งห้าหนึ่ง เสาเจ็ดสิบสองต้น เสร็จหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ เตรียมวางคานแล้วนะครับ เตรียมวางไอเดอร์ อัดบท ก็ ไม่กี่ต้นละนะครับ จะวางคานกัน เสาก็เหลืออีก สอง สามสี่ สามสี่ต้นนะครับ เทหัวเสาเสร็จก็ ให้ลายปิ้นแล้วก็ วางคานได้เลยนะครับ เช้าๆนี้ก็ยัง ยังไม่มีอะไรมากนะครับ ถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้คนทำคลิป วันนี้แอดมินมึนๆนะครับ พาชมวิวแล้วกัน อากาศเมื่อคืนฝนตกนะครับท่านผู้ชมพะเยาฝนตก ใช้เวลาสักครึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วเราไปลำปางกันต่อ เที่ยวลำปางกันต่อ นี่ครับคานก็วางมา ถึงเบอร์ยี่สิบหก ไปเจอกันที่ เพิงเงานะครับท่านผู้ชม ครับเช้านี้ก็สักคลิปหนึ่งครับเนี่ยมาปรับแบบปรับกระท่อมที่เบอร์สิบเก้าเนี่ย ครับ อาร์ บี หนึ่งห้าหนึ่งบ้านห้วยเคียนแม่กาหลวง ครับ คลิปอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชม การสร้างทางรถไฟครับ ถูกใจกดไลค์กดแชร์ ครับ ด้านหลังก็เคลียร์เคลียร์ทางอยู่ ครับเครนตัวใหญ่จะมาวางวางคานวางอาร์คิเดอร์ ไปก่อนนะครับไปเจอกัน ลำปาง ถูกใจกดไลค์กดแชร์ โชคดีเมียงใช้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ